The Hunger Games ปฐมบทแห่งเกมล่าเกม เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในยุคมืด สองพี่น้องไทกริสและคอริโอเลนัส สโนว์กำลังวิ่งหาอาหารภายในซากตึกที่พังทลายเพราะสงคราม เมื่อกลับมาถึงบ้าน ก็ได้ทราบข่าวร้ายจากย่าว่าพ่อของเขานายพลสโนว์ได้เสียชีวิตแล้ว ผู้เป็นย่าได้มอบตลับแป้งของแม่ให้แก่คอริโอเลนัสไว้ดูต่างหน้า สิบปีต่อมา คอริโอเลนัส สโนว์กำลังจะจบการศึกษา และมีลุ้นได้รับรางวัลปรินซ์ ซึ่งเป็นรางวัลที่มอบให้แก่คนที่เรียนเก่งที่สุด ซึ่งผู้ที่ได้รับรางวัลนี้จะได้รับเงินรางวัลจำนวนมากอีกด้วย สโนว์จึงคาดหวังว่าจะได้รับรางวัลนี้ เพื่อที่จะมีทุนการศึกษาสำหรับเรียนต่อระดับปริญญาตรี แต่แล้วในวันจบการศึกษา กลับมีการเปลี่ยนแปลงกฎของรางวัลปรินซ์ โดยให้ผู้ที่มีชื่อลุ้นรางวัลทั้งหมด ยี่สิบสี่ คน ร่วมเล่นเกม โดยทั้ง ยี่สิบสี่ คนนี้จะต้องเป็นเมนเทอร์ หรือเป็นพี่เลี้ยงให้แก่บรรณาการทั้ง สิบสอง เขต ที่ถูกส่งตัวเข้ามาเล่นเกมล่าชีวิตในแคปิตอล คอริโอเลนัส สโนว์ได้เป็นเมนเทอร์ของลูซี่เกรย์ เด็กสาวจากเขต สิบสอง ที่สร้างเรื่องตั้งแต่วันแรกที่รู้ว่าตนเองเป็นบรรณาการของเขต สิบสอง โดยลูซี่เกรย์นำงูไปใส่หลังของลูกสาวนายกเทศมนตรีประจำเขต จนถูกตบหน้ากลางลานของเขต สิบสอง และถูกส่งขึ้นรถไฟมายังแคปิตอล สโนว์ต้องการให้ลูซี่เกรย์ชนะ จึงวางแผนสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ลูซี่เกรย์ เพื่อให้เธอเอาชนะบรรณาการคนอื่นๆ สโนว์จึงตัดสินใจไปรับลูซี่เกรย์ที่สถานีรถไฟ ทันทีที่เจอกัน สโนว์มอบดอกกุหลาบให้แก่ลูซี่เกรย์ทันที พร้อมบอกว่าตนคือเมนเทอร์ที่จะดูแลเธอให้ได้รับชัยชนะ สโนว์ได้แอบขึ้นรถขนส่งที่ขนบรรณาการทั้ง สิบสอง เขตมาเทกระจาดลงที่สวนสัตว์ สโนว์และลูซี่เกรย์ได้ซีนจากกล้องถ่ายทอดสด จึงทำให้ทั้งคู่ได้รับความนิยมกว่าบรรณาการจากเขตอื่นๆ เมื่อสโนว์มาถึงห้องเรียน ก็ถูกไฮบอททอมตักเตือนทันทีว่าสโนว์ทำผิดกฎ แต่ด็อกเตอร์กรอลผู้ออกแบบฮังเกอร์เกมก็เข้ามาขัด และชื่นชมสโนว์ว่าเรียกเรตติ้งได้ดี และให้สโนว์ช่วยร่างกฎการแข่งขันเกม เพื่อเรียกเรตติ้งจากคนดูอีกด้วย เมื่อเมนเทอร์คนอื่นๆเห็นดังนั้น จึงทำตามสโนว์โดยการไปเยี่ยมบรรณาการของตนที่ถูกขังในสวนสัตว์ บรรณาการคนหนึ่งเกิดความไม่พอใจ จึงนำขวดน้ำที่เมนเทอร์นำมาให้ ฟาดกับกรงเหล็กจนขวดแตก และแทงไปที่คอเพื่อสังหารเมนเทอร์ของตน และหลังจากนั้นบรรณาการก็ถูกยิงทันที จึงเหลือบรรณาการทั้งสิ้น ยี่สิบสาม คน ก่อนวันเริ่มการแข่งขัน บรรณาการและเมนเทอร์ได้มานั่งวางแผนเพื่อหาทางเอาชนะคู่แข่ง สโนว์จึงได้มอบตลับแป้งที่ใส่ยาเบื่อหนูให้แก่ลูซี่เกรย์ และบอกให้เธอซ่อนตัวในหลุมใต้สนามแข่ง จนกว่าจะปลอดภัยแล้วค่อยออกมา สโนว์ได้มาพบด็อกเตอร์กลอและนำกฎการแข่งขันมาเสนอพร้อมกับเพื่อนสนิทในกลุ่มเดียวกัน เธอพยายามขโมยผลงานของสโนว์ ด็อกเตอร์กลอจึงแกล้งทำกระดาษที่เขียนกฎหล่นลงไปในถังที่ใส่งูสายรุ้ง ซึ่งงูเหล่านั้นจะคุ้นเคยกับกลิ่นเหงื่อบนกระดาษ และจะไม่ทำร้ายผู้ที่เขียน เพื่อนสาวที่เคลมผลงานของสโนว์จำใจต้องล้วงลงไปในบ่อเพื่อหยิบกระดาษ และไม่รอด เธอถูกงูฉกเข้าเต็มๆ ซึ่งก็เป็นไปตามที่ด็อกเตอร์กลอคิดไว้ และกล่าวชื่นชมสโนว์ที่เขียนกฎการเล่นเกมที่น่าสนใจขึ้นมา เมื่อวันแข่งขันเกมล่าชีวิตมาถึง บรรณาการจากทั้ง สิบสอง เขตเข้าประจำที่ณลานแข่งขัน เมื่อได้รับสัญญาณเริ่มการแข่งขัน บรรณาการก็เริ่มหาอาวุธเพื่อจัดการเขตอื่นๆ ส่วนลูซี่เกรย์ก็พยายามเรียกเพื่อนที่มาจากเขต สิบสอง ด้วยกัน จนเกือบจะถูกจัดการ แต่ก็เอาตัวรอดได้และหนีลงหลุมหลบภัยไปได้สำเร็จ แต่เพื่อนของลูซี่เกรย์กลับมีอาการเหมือนพิษสุนัขบ้า เนื่องจากโดนค้างคาวกัดบนรถไฟ จึงเกิดอาการคลุ้มคลั่ง และไล่ทำร้ายเธอจนต้องออกจากหลุมหลบภัย แต่ลูซี่เกรย์ก็ยังได้รับความช่วยเหลือจากสโนว์ จึงทำให้เธอรอดพ้นจากเพื่อนของเธอ แต่ก็ยังถูกล่าจากกลุ่มบรรณาการเขตอื่น จนเกือบเอาชีวิตไม่รอด และก็เป็นสโนว์เหมือนเดิม ที่ส่งขวดน้ำผ่านโดรนมาให้เธอ ซึ่งโดรนนั้นก็ส่งน้ำมาด้วยความเร็ว จึงฟาดเข้ากับกลุ่มบรรณาการคนอื่นๆจนล้มลง ซึ่งเป็นโอกาสให้ลูซี่หนีได้ ในระหว่างนั้น กลุ่มบรรณาการก็ได้ให้ลูกน้องช่วยกันเก็บขวดน้ำที่สโนว์ส่งมา เพื่อใช้เป็นเสบียง หัวหน้ากลุ่มบรรณาการ เห็นหญิงสาวจากเขตอื่นจึงวางแผนที่จะจัดการ และไม่สนใจขวดน้ำที่เก็บมารวมกันไว้ ลูซี่เกรย์ที่ซ่อนตัวอยู่เห็นโอกาสดังนั้น จึงนำยาเบื่อหนูไปใส่ในขวดน้ำ และเทน้ำขวดอื่นๆทิ้งจนหมด หวังที่จะให้บรรณาการกลุ่มนั้นกิน แต่กลายเป็นว่าเด็กสาวผู้เป็นวัณโรคจากเขตอื่น เดินมาเห็นน้ำเข้าจึงดื่มและตายอยู่ตรงนั้น วันรุ่งขึ้น แคปิตอลเกิดเหตุการณ์เศร้า เมื่อลูกชายของนายกเสียชีวิต ซึ่งทั้ง สิบสอง เขตก็เฉลิมฉลองด้วยความดีใจ ทำให้ด็อกเตอร์กรอโกรธมาก จึงทำการเปลี่ยนกฎการแข่งขัน โดยจะนำงูพิษสายรุ้งปล่อยลงไปณลานแข่งขันภายในวันนี้ ก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดิน เพื่อเป็นการทำลายความสุขของผู้คนทั้ง สิบสอง เขต สโนว์ได้ยินดังนั้น จึงวางแผนแอบนำผ้าเช็ดหน้าที่เคยซับใบหน้าของลูซี่เกรย์ใส่ลงไปในถังงูสายรุ้ง เพื่อที่จะให้งูคุ้นเคยกับกลิ่นของลูซี่เกรย์ เมื่อถึงเวลาจบการแข่งขัน ด็อกเตอร์กรอปล่อยงูลงไปในลานแข่ง บรรณาการทุกเขตไม่รอดเพราะถูกงูกัด เหลือเพียงลูซี่เกรย์ที่อยู่รอด เธอขับร้องเพลงในขณะที่งูเลื้อยเข้ามาหา งูสายรุ้งเลื้อยเข้าใส่ร่างกายเธอ แต่ก็ไม่กัดเธอ ทุกคนในฮอลล์ที่ดูการถ่ายทอดสด จึงคิดว่าเธอรอดเพราะร้องเพลงให้งูสงบ และกดดันให้ด็อกเตอร์กอร์ปล่อยเธอออกมาจากลานแข่งขัน และประกาศให้ลูซี่เกรย์เป็นผู้ชนะในเกมนี้ วันต่อมา ไฮบอททอมเรียกสโนว์เข้าพบ และนำตลับแป้งที่ใส่ยาเบื่อหนู พร้อมผ้าเช็ดหน้าที่เก็บได้ในถังงูมาให้สโนว์ดู และลงโทษที่สโนว์โกงการแข่งขัน โดยส่งให้เขาไปเป็นทหารรักษาความปลอดภัยที่เขตแปดเป็นเวลา ยี่สิบ ปี แต่สโนว์ติดสินบนเจ้าหน้าที่ และขอย้ายไปลงเขต สิบสอง แทน เพราะอยากจะเจอลูซี่เกรย์ ระหว่างเดินทาง สโนว์ได้พบกับปรินซ์เพื่อนรักของเขา ที่มาเป็นทหารที่เขต สิบสอง เหมือนกัน ทั้งสองคนปฏิบัติหน้าที่อย่างเคร่งครัด โดยปรินซ์ไม่เห็นด้วยกับการทำของแคปิตอล และแอบช่วยเหลือชาวบ้านอย่างลับๆ เมื่อถึงวันหยุดพักผ่อน พวกเขาได้ไปที่บาร์ในเขต สิบสอง และสโนว์ก็ได้พบกับลูซี่เกรย์ที่มาร้องเพลงในบาร์ และเกิดมีเรื่องกับแฟนเก่าของเธอที่เคยนอกใจ ไปคบกับลูกสาวของนายกเทศมนตรี จนเป็นเหตุให้ลูซี่เกรย์โดนเรียกชื่อไปเป็นบรรณาการในคราวนั้น สโนว์และพรินซ์ที่หนีออกมาได้ ลูซี่เกรย์เองก็เอาตัวรอดออกมาจากแฟนเก่าได้เช่นกัน วันต่อมาในค่ายทหาร สโนว์และพรินซ์มีปากเสียงกัน สโนว์จึงได้ทำการอัดเสียงแผนการกบฏของพรินซ์และได้ส่งไปที่แคปิตอล คืนนั้น สโนว์และพรินซ์ได้ออกมาที่บาร์อีกครั้ง ในระหว่างที่สโนว์กำลังดูการร้องเพลงของลูซี่เกรย์ พรินซ์ก็หายไปจากโต๊ะ สโนว์จึงเดินตามหาพรินซ์และมาพบพรินซ์ที่กำลังเจรจากับลูกสาวของนายกเทศมนตรี และอยู่กับแฟนเก่าของลูซี่เกรย์ จึงเข้ามาขวาง ขณะนั้นลูซี่เกรย์ก็เข้ามาเห็นอีกคน ลูกสาวนายกเทศมนตรี จึงขู่ว่าจะไปฟ้องพ่อให้จัดการสโนว์ แต่ก็ถูกสโนว์ยิงปืนใส่จนเสียชีวิต พร้อมกับแฟนเก่าของลูซี่เกรย์จนเสียชีวิตด้วยอีกคน ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์จึงช่วยกันปิดปากเงียบ และทำลายหลักฐานจนหมด นายกเทศมนตรีเมื่อทราบข่าวว่าลูกสาวถูกยิง ก็ส่งทหารทั้งเมืองออกตามล่าตัวฆาตกรทันที และปรินซ์ก็ถูกทหารแคปิตอลจับได้ และก็ถูกแขวนคอในที่สุด สโนว์เสียใจที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้ปรินซ์ต้องถูกแขวนคอ แต่ก็โล่งใจที่พยานที่เห็นสโนว์ฆ่าลูกสาวนายกนั้นตายไปด้วย ส่วนตัวสโนว์เองก็กลัวจะถูกจับ จึงคิดที่จะหนีขึ้นเหนือไปกับลูซี่เกรย์ จึงได้นัดแนะกันว่าจะเดินทางในวันรุ่งเช้า เมื่อกลับมาค่ายทหาร สโนว์ก็ได้รับข่าวดีว่าจะได้เป็นผู้อบรมที่เขตสอง ซึ่งจะได้รับเงินเดือน และได้ย้ายไปอยู่ใกล้แคปิตอลมากขึ้น ซึ่งจะต้องเดินทางในอีกสิบวันหลังจากนี้ สโนว์ไม่สนใจ เลือกที่จะหนีไปกับลูซี่เกรย์ วันต่อมาทั้งคู่เริ่มเดินทางและมาถึงกระท่อมกลางป่า สโนว์ก็พบปืนที่ใช้ยิงลูกสาวนายกเทศมนตรี ซึ่งมันถูกนำมาเก็บไว้อย่างดี สโนว์และลูซี่เกรย์ก็เริ่มไม่ไว้ใจกัน ลูซี่เกรย์จึงขอออกไปขุดมันฝรั่งในขณะที่ฝนตกอยู่ สโนว์ที่รู้สึกไม่ไว้ใจอยู่แล้วจึงแอบตามไปในป่า แต่ก็ไม่พบลูซี่เกรย์เลย แต่พบผ้าของแม่ที่เขาเคยมอบไว้ให้ลูซี่เกรย์ตกอยู่ เขาจึงหยิบขึ้นมา ขณะที่หยิบก็ถูกงูที่ซ่อนอยู่ในผ้าฉกเข้าที่แขน เขาจึงโกรธมาก เมื่อสโนว์เห็นลูซี่เกรย์อยู่ไกลๆ เขาจึงลั่นไกออกไป ซึ่งดูเหมือนว่าจะยิงเข้าโดนเต็มๆ แต่เมื่อสโนว์เดินไปถึง กลับไม่พบร่างของลูซี่เกรย์เลย ทำให้สโนว์โกรธมาก ไม่รู้ว่าลูซี่เกรย์หายไปไหน และเธอทำแบบนี้เพื่ออะไร ทั้งๆที่สโนว์ไว้ใจลูซี่เกรย์มาก แต่เธอกลับทำลายมันจนไม่เหลือ สโนว์กลับมาที่ค่ายทหารเพื่อเตรียมตัวย้ายไปเขตสอง แต่ก็ได้รับข่าวดีว่าได้รับความดีความชอบที่ส่งหลักฐานเปิดโปงกบฏ ทำให้ได้กลับไปอยู่ในแคปิตอลดังเดิม และได้รับทุนเรียนต่อระดับปริญญาตรีอีกด้วย สโนว์ได้เข้าพบดอกเตอร์กรอลและตอบคำถามว่าทำไมจึงต้องมีฮังเกอร์เกมต่อไป และเขาก็รู้ซึ้งซึ่งสัจธรรมมนุษย์มากขึ้นที่ต้องทำลายเพื่อความอยู่รอด สโนว์ได้มาพบไฮบอททอม ผู้ที่เคยเป็นเพื่อนกับพ่อเขา และเป็นผู้ที่อยากจะยกเลิกการแข่งขันฮังเกอร์เกม สโนว์ได้แอบใส่ยาเบื่อหนูในมอร์ฟินที่ไฮบอททอมดื่มเป็นประจำ จนไฮบอททอมเสียชีวิตแล้วจึงเดินออกมาจากห้อง พร้อมกับจิตใจที่โหดเหี้ยมขึ้น และได้รู้ซึ้งถึงการทำลายเพื่อความอยู่รอด ความโหดร้ายที่เขาเจอได้หล่อหลอมให้เขากลายเป็น ประธานาธิบดีสโนว์ที่โหดเหี้ยมและเผด็จการในเวลาต่อมา ติดตามหนังใหม่ได้ที่ JJmovie spoilers